ไปนะครับ ในกรณีที่รถเรามี GPS ดูอย่างไรครับ ก็เหมือนเดิมครับ เพื่อนๆเข้ามาที่โหมด Real Time ครับ แล้วก็ตั้ง Sensitivity ไว้ที่ High นะครับ เพื่อให้ระยะการทำงานครอบคลุมรถทั้งคันที่สุดครับ จะเห็นว่ากราฟนะครับ มีสัญญาณ ความแรงของสัญญาณขึ้นมานะครับ เป็นระยะแล้วก็เว้นนะครับ ซึ่ง จะเป็นลักษณะของ GPS นะครับ ซึ่งปล่อยเป็นรอบๆครับ ปล่อยพิกัดเป็นรอบๆ ก็ไม่ต้องรีบนะครับ รอไปเรื่อยๆครับ สักประมาณ 3 นาที 5 นาทีนะครับ ถ้ามันไม่มียังไงมันก็จะไม่ขึ้นนะครับกราฟ แต่ถ้ามันมี เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นครับ ระหว่างนี้เราอาจจะหาตามจุดอื่นก่อนนะครับ อย่างช่อง OBD ที่ผมพูดในคลิปที่แล้วนะครับ ตาม ใต้เบาะช่องข้างประตู หรือถ้าใต้ท้องรถเนี่ยบางทีเจอเลยนะครับ ใต้ท้องรถเนี่ย เห็นไหมครับ มาแล้ว เนี่ยฮะ ผมรออยู่เกือบ 2 นาทีนะครับ มาแล้วครับ โอเค เราดูสัญญาณนะครับ ความสูงของสัญญาณตรงนี้นะครับ ความแรงของสัญญาณตรงนี้ เห็นไหมครับ มันขึ้นมาถึงตรงนี้ เอาละครับ เรารู้แล้วว่ารถคันนี้มี GPS แน่นอน แล้วเราทำอย่างไรครับ พอมันปล่อยเป็นช่วงๆครับ มันก็จะหยุดไป เดี๋ยวอีกสัก 1 นาที 2 นาที 3 นาที มันก็ปล่อยอีกทีครับ แล้วแต่รุ่น GPS นะครับ ทีนี้เราจะหาอย่างไรครับ ผมยังใช้ High อยู่นะครับ ระหว่างเรารอ GPS ปล่อยตำแหน่งรอบต่อไปนะครับ มาคุยกันก่อนครับ ก็คือมีอีกเทคนิคนึงนะครับ คือถ้าเรารู้จักหรือว่าผู้ต้องสงสัยคนที่เขาติดตามเรานะครับ ถ้าเรารู้จักเขาเนี่ยให้เราวิเคราะห์ได้ 1 คือเขารู้ตำแหน่งเราไหม 2 รู้ตำแหน่งแล้วรู้ไหมว่าเราคุยอะไรกัน 1 ถ้าเขารู้ตำแหน่งแต่เขาไม่สามารถเข้าในรถเราได้ ไม่มีกุญแจรถเราแน่นอน ให้เราลองหาใต้รถก่อนครับ นะครับ เอาไฟส่องดูใต้ท้องรถ บางทีเจอได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับ หรือจะเอารถไปที่ที่เขายกรถเราสูงๆดูง่ายๆก็ได้ครับ กรณีที่ 2 เขามีกุญแจรถเราเข้ารถเราได้นะครับ คราวนี้ก็จะยากขึ้นนะครับ ก็วิเคราะห์ว่าเขาสามารถรู้หมดเลยว่าเราคุยอะไรกันเนี่ย แสดงว่า จะต้องใช้ GPS ที่ สามารถดักฟังได้ถูกไหมฮะ และมันก็จะต้องติดให้อยู่ใกล้ๆเรา ซึ่งเป็นตำแหน่งคนขับเริ่มโฟกัสตรงที่ตำแหน่งคนขับก่อนนะครับ อาจจะอยู่ใต้เบาะช่องข้างประตูใต้พวงมาลัย หรือบางทีอยู่ตรงช่อง OBD นะครับที่มาแล้วครับ ผมเลื่อนมาข้างหลังนะครับ เลื่อนมาข้างหลัง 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 เลื่อนไปข้างหน้าครับ โอเคครับ เลื่อนไปข้างหลังเลื่อนไปข้างหลัง ครับทีนี้มาวิเคราะห์กันนะครับตอนผมเลื่อนไปข้างหน้ากราฟสูงครับพอเลื่อนไปข้างหลังกราฟเห็นไหมครับความแรงลดลงพอเลื่อนกลับไปข้างหน้าความแรงสูงครับแสดงว่าไม่ได้อยู่โซนหลังนะครับพอตรงนี้ผมนั่งอยู่ตรงกลางนะครับอยู่โซนหน้าเดี๋ยวเราไปรอบต่อไปเราไปวัดกันที่โซนหน้าต่อครับผม ทีนี้พื้นที่มันแคบลงมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ GPS รุ่นนี้ผมรู้สึกว่ามันปล่อยสัญญาณค้างค่อนข้างนานนะครับให้เราวัดง่าย เราก็สามารถลงจาก High มาเป็น Medium ก่อนก็ได้ครับลงมาก่อนกระชับพื้นที่นะครับ กดปุ๊บเป็นตัว M แล้วนะครับนี่ฮะ อันนี้การทำงานของเครื่องในระยะตรวจจับก็จะแคบลงมานะครับ มาครับ พอมาทางนี้เห็นไหมครับพอทางนี้ พอกลับมาทางนี้ ครับ มาวิเคราะห์กราฟต่อครับ เห็นไหมครับตอนแรกมันมาครับอยู่ตรงกลางพอผมขยับมาทางฝั่งผู้โดยสารครับ ความแรงลดลงเลยเห็นไหมครับแล้วพอขยับกลับไปที่ฝั่งคนขับสัญญาณแรงขึ้นครับคราวนี้เรารู้แล้วครับว่าอยู่ด้านหน้าทางขวาครับเดี๋ยวเราไปหาทางขวากันต่อครับผมรอบนี้นะครับผมมาอยู่ที่ฝั่งคนขับนะครับพอเรารู้แล้วว่า GPS จะอยู่ในโซนนี้นะครับแต่ไม่รู้อยู่บนอยู่กลางอยู่ล่างนะครับเราก็จะมาไล่ระดับกันใหม่ครับ เอานะครับ แต่ผมยังใช้มีเดียมอยู่นะครับเพราะว่าเรายัง ไม่อยากกระชับพื้นที่ให้แคบไปกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเราจอดรถไว้นานๆแบบนี้นะครับแล้วยังหาไม่เจอนะครับ ให้ make sure โดยการขับรถออกจากจุดนี้ไปก่อนนะครับสัก100เมตรแล้วก็ถอยกลับมาครับเพราะ GPS บางรุ่น พอรถตำแหน่งไม่เคลื่อนที่ก็จะเข้า sleep mode นะครับร้ายกาจจริงๆนะครับหรือบางทีเราดับเครื่องยนต์นะครับ GPS บางรุ่น ไม่ทำงานครับ พอไม่ทำงานก็ไม่ปล่อยพิกัดออกมาครับ ก็เป็นสาเหตุที่ผมต้องสตาร์ทเครื่องเอาไว้นะครับ และถามว่า GPS ในรถนะครับที่ติดมากับรถตัวนี้นะครับที่ใช้นำทาง มีผลไหมตอบว่าไม่มีนะครับเพราะว่า GPS ตัวนี้ ไม่ได้ส่งตำแหน่งออกไปนะครับ GPS ที่เราจะวัดเนี่ยคือ GPS ที่มันส่งตำแหน่งออกไปยังผู้ที่ติดตามเรามาครับขึ้นข้างบนครับผมขึ้นข้างบนครับขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนผมลงข้างล่างลงข้างล่างลงข้างล่าง นะครับ ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน อย่างนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ผมยังไม่แน่ใจ ผมก็เปลี่ยนเป็นโลเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ฮะ คราวนี้ให้ทำงานในวงแคบเลยครับ ซึ่งถ้ามันนานๆทีจะปล่อยพิกัดจริงๆ แล้วเราหาไม่เจอนะครับ ปล่อยมาทีก็ปล่อยมาแป๊บเดียวนะครับทำไม่ทันหาไม่เจอเนี่ย เดี๋ยวเราใช้อีกโหมดก็คือ Record นะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้โหมดนั้นนะครับ เพราะว่าใช้โหมดเนี้ยก็พอหาได้ครับ แต่เสียเวลาหน่อยครับ โอเค รู้แล้ว รู้แล้วครับผม รู้แล้ว เห็นไหมครับ ตะกี้ผมขึ้นข้างบน สัญญาณหายไปเลยครับ แต่พอลงข้างล่าง สัญญาณมาเต็มเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ พอขึ้นข้างบน สัญญาณหายนะครับ ดูครับ ดู พอลงมาที่จุดนี้ครับ กราฟขึ้นสูงสุดนะครับ ดังนั้นเฉลยครับ อยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ครับผม นี่ก็เป็นวิธีใช้นะครับสำหรับ GPS ประเภทใส่ซิมนะครับผม เรียบร้อยครับ